รีบไว้ผลฝรั่งหงจ้วนสือลำต้นจะเป็นอย่างไร และรสชาติล่ะ สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปของเรามาโดยตลอด วันนี้ผมจะนำท่านไปชมและชิมฝรั่งไส้แดงจากไต้หวัน ที่เราปลูกเอาไว้ที่สวนหลังบ้านกันนะครับ เชิญติดตาม ต้นนี้เป็น ฝรั่ง พันธุ์หงจ้วนสือนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ที่กำลัง มาแรงในขณะนี้นะครับ ทางสวนของเราได้ปลูกเป็นแม่พันธุ์เอาไว้ ซึ่งต้นนี้นี่มีอายุประมาณ 4 เดือนเข้า 5 เดือนนะครับ จะเข้า 5 เดือนนะครับ เราทดลองเอาไว้ผลเยอะหน่อย มาประมาณ 5-6 นะครับ 5-6 ผลนะครับ เพื่อทดสอบว่า กิ่งก้านและต้นเขาจะไปยังไงบ้าง ก็ปรากฏว่า กิ่งไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสารอาหารที่เขาได้มานี่คงจะนำไปเลี้ยง ผล มากพอสมควรนะครับ แต่ปรากฏว่าผลนะครับ สมบูรณ์และก็ลูกโตทุกลูกเลยนะครับ แต่รสชาติมันรู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาชิม ลูกนี้กันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง สีข้างในจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะตัดจากต้นมาดูข้างใน แล้วก็เรามาชิมรสชาติกันนะครับ นี่ครับ ลูกสวยงามทีเดียว ฝรั่งหงจ้วนสือฝรั่งไส้แดงจากไต้หวันที่สวนของเรานะครับ ครับเราจะมาผ่าฝรั่ง หงจ้วนสือมาดูด้านในแล้วก็มาชิมรสชาติกันนะครับ ด้านในครับ สีชมพูสวยงามครับ เมล็ดน้อยมาก เนื้อเยอะครับ สำหรับผิวจะเป็นผิวละเอียดนะครับ ผิวจะละเอียดกว่า ฝรั่ง หงเป่าสือ ลองชิมรสชาติดูนะครับ หวานครับ กรอบ อร่อย เปรี้ยวนิดๆ ซึ่งก็เป็นรสชาติ ที่อร่อย ไม่แพ้หงเป่าสือครับ กรอบครับ ท่านที่ชอบ ความกรอบสายกรอบต้องอันนี้เลยครับ หงจ้วนสือ ติดต่อพันธุ์จากเราได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ติดตามเรื่องราวดีๆคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ